ชั้นสี่ใช่ไหม
อ๋อ
สี่
มาแล้วครับมาแล้ว
ชั้นสี่ชั้นสี่นะ
ไม่หมด เดี๋ยวให้ป๋าเกียงเข้ามา ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสี่แล้วนะครับชั้นสี่ของ อาคารรัฐสภานี่คือหัวหน้า กีทัศน์แสงธนโยธินนะครับ โอ้ นี่คือ ท่านบก ด้านนี้จะเป็น การการมาธิการนะครับ ชั้นสี่นะครับเดี๋ยวรอพี่ธนรักษ์กับพี่ไก่นะครับอีก สองท่านนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้า ประมาณเก้าโมง นิดๆ นี่เลยชั้นสี่ชั้นสี่ ขณะนี้เราก็มาถึงนะครับ ในอาคารรัฐสภาตรงการมาธิการที่เรียบร้อยนะครับกับป๋าเกรียงไกรนะครับนี่เห็นไหม รอ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเข้าไปยื่นหนังสือนะครับทุกคน บรรยากาศนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ทีมงานของเราก็มากันพร้อมนะก็เหลืออีกหลายคนนะครับจริงๆพี่แจ็คก็ไม่ได้มาวันนี้ นะส่งตัวแทนผมมาแทนแล้วกันนะครับหลายๆท่านนะครับกับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยพ่อใหญ่ นะครับ <laughs> หืม
อ๋อ อ๋อที่อยู่มาแต่ อ๋อนั่นพี่พี่พี่บอลโดน
ไป ไปละ นะครับ ไปละ ท่านประธานให้เข้าละ
สิทธิและเสรีภาพในการเดินทางแต่ปรากฏว่าการตั้งด่านหลังๆมาเนี่ย ทางผู้หลักผู้ใหญ่เองโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิทธิและเสรีภาพของประชาชนการตั้งด่านที่ไม่ถูกต้องนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมายื่นถึงท่านประธานฝากท่านประธานด้วยนะครับ
จังหวัดไหนครับ
ทั่วประเทศผมอยู่หนองบัวลำพูครับแต่นี่เป็นการตั้งด่านทั่วประเทศ
ให้เลือกทั่วประเทศนะ
ครับทั่วประเทศครับ
เอาด่านเป่าหรือด่านตรวจอาวุธ
ทุกทุกทุกด่านที่ไม่ถูกต้อง
อ๋อที่ไม่ถูกต้องนะ
ที่ที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะรับเรื่องไว้แล้วก็พิจารณาดูนะครับว่าอะไรที่ควรตั้งก็ตั้ง อะไรที่ไม่ควรตั้งก็ตั้งเดี๋ยวจะทางกรรมการพิจารณานะครับ
ครับ
ได้ครับ
ต้องต้องขอบคุณท่านประธาน
ครับผมครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบขอบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านกิติทัศน์ได้เลยครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ท่านสส
ครับ
พี่ขอถ่ายรูปกับท่านประธานหน่อย
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
พี่ชายใจดีอ่ะป๋าเข้ามา
ครับ
ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ครับอย่าลืมอ่านั่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ขอภาพนิ่ง
ปัสสาวะด้วยฮะ
ขอขอข้างหลัง
เออ
ปัสสาวะ
หน่อย
เรียบร้อยแล้วนะครับยื่น ยื่นกับท่านประธานนะครับทุกคน
เกรียงไกรไทยอ่อน มายื่นหนังสือ
มันจะรีบกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหน้าห้องประชุมกันไงเดี๋ยวไปเดินหน้าห้องประชุมแล้วก็ค่อยมา
เอาเสียงสอง
อันนั้นขึ้นครับ
นี่นี่ลงนี่นี่ลงนี่พี่อันนี้ลงพี่ไปชั้นสองนะ
ถ้าป๋ามีอะไรป๋ามาเลยนะครับถ้าประสานอะไรยังไงครับถ้าผมไม่ คือพี่น้องทุกคนเนี่ย ทุกคนที่ เดือดร้อนถ้าผมติดต่อไม่ได้ติดต่อน้าหมูติดต่อทีมงานเราได้ทุกคนประสานได้เลยครับเพราะว่าบางที
เมื่อวานมีคนโทรมาผมก็ยังพี่ณัฐพลโทรมายังไม่ได้โทรกลับเลยว่า
แต่ป่วยอยู่มั้ง
ครับ
ป่วยอยู่ไม่รู้มีเรื่องอะไรเมื่อวานพอดีกำลัง
ชั้นสองนะชั้นสอง
ชั้นสองกดด้วย
กดกด
เอากดแล้วอยู่ครับก็เลยไม่ได้โทรกลับ
แต่ว่าทุกคนครับเพราะทุกคนเดือดร้อนเดือดอะไรยังไงมันมีหลายหน่วยงานหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถ เอ่อนี่ได้
อ่ะแล้วเป็นไงเคยมาสักทีไหมพี่ธนัท
ยังไม่เคยมาเลยครับ ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกครับ
โอ้โห บอกแล้ว
ต้องขอบารมีป้อมประนอมนะครับถึงได้มาได้
จะมาต้องมาบอก
มาหลายครั้งแล้วไม่ได้เข้ามา
มาหลายครั้งแต่ก็หลงอยู่ดี
นอกนั้นก็
ไม่หลงได้ยังไงครับเพราะว่ารัฐสภาโอ้โหโคตรใหญ่โคตรกว้างนะครับ นะใหญ่จริงแต่ที่จอดรถ โคตรน้อยนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับใครที่จะมารัฐสภาเนี่ยต้องมาตั้งแต่เช้าไม่งั้นโอ้โหไม่ได้จอดรถผมไปจอดรถอยู่ที่ วัดนะครับ วัดแก้วฟ้า สี่สิบบาทนะครับตรงนี้หมดสิทธิ์ถ้ามาถ้ามาสายก็ก็หมดสิทธิ์นะครับ เราก็จะไปห้องรับรองแล้วก็ ห้องท่านสสนะครับห้องพักใหม่เรา นี่ครับทีมงานเรานะครับ จริงๆเยอะกว่านี้นะครับ <laughs> อ่ะวันหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันนะสำหรับทีมงานหลายๆท่านนะครับที่ อ่าไม่ได้มานะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมานะครับ มาใหม่
ขอขนาดนิดเดียว
นั่นคือห้องนะครับอภิปรายนะครับเราก็ <coughs> ไม่ใช่กระจกนะ น้ำไม่ใช่กระจก
เดินลง
มีคนเคย
มีคนหลงลงไปไหม
ก็มีแน่นอนครับเพราะว่า เห็นไหมเนี่ยต้องสังเกตดูดีว่าบริเวณตรงนี้นะครับเขาจะมีเส้นแถบเหลืองดำ
เส้นน้ำล้นใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ อ่ะเล่นได้นะลงไปมุดลงไปมุดได้นะ ลงไปมุดได้
งานไม้บ่อยงงอ่ะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องแยกเดี๋ยวผมเข้าไปหารือก่อนแล้วถึงจะไปประชุมกรรมาธิการแล้วก็
แล้วโทรศัพท์
โทรศัพท์ผม เขาโทรหาหัวหน้าได้ไหมล่ะ พี่แจ็คอ่ะ
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วแต่ว่าไม่พี่ไปพี่ไลฟ์สดในเฟซพี่พี่จะแชร์เข้าไปในแพลตฟอร์ม
อ้าวนั่นไงพี่แจ็ค เอ้าอาจารย์พัดไปรับพี่แจ็คแล้วนี่ไง แจ็คแซลอมาแล้วครับ ดีครับดีครับ ป๋าไปแล้ว
แจ็คฝั่งนู้นแจ็คฝั่งนู้นเอาฝั่งนี้
พี่แจ็คมาแล้วครับแจ็คมาแล้ว ไปแล้วไปแล้วนะครับป๋าก็ไปประชุมต่อนะครับหลังจากเสร็จภารกิจอยู่ที่ อาคารรัฐสภานะครับยื่นหนังสือให้กรรมาธิการตำรวจนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่เป็นทางเข้านะครับที่เราเข้ามา
ใครใครยังไม่ได้กลับยังไม่ต้องออก
ใครใครยังไม่กลับ เอาไว้พี่นุ่มกลับเลยเหรอ
เออเดี๋ยวมีธุระอยู่
เอากลับได้เหรอ
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอจุดกลับ
ไปแล้วป๋าไปแล้วครับป๋าไปแล้วนะครับโน่นไปกับพี่แจ็ค
นี่ก่อน